สวัสดีครับผมตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านเขียงเนื้อแล้วนะฮะอยู่ตรงริมบึงแก่น
ริมบึงแก่นนคร
ร้านลาบก้อยสายย่อบึงแก่นนครครับผม
ครับ
มาอุดหนุนกันได้นะครับข้างเซเว่นเลยนะครับนี่เราก็มาเราถอดฟันมาแล้วเมื่อกี้นะ
ไหน
เราถอดฟันมาเรียบร้อยแล้ว มีอย่างที่เราต้องการเลยคือเราต้องการเลือดที่จะเอาไปทำให้คุณเขาเป็นห่วงเรานะฮะ
คล้ายๆเลือดข้นเหรอเนาะแดงๆ
ก็เลือดคนแหละหรืออยากมีเลือดไหมล่ะนะอยากได้เลือดหรือเปล่า
เฮ้ย นี่ไงเลือดอ่ะ
ก็ซื้อเอาสิ
เออต่อ
นี่ครับผมขอซื้อเนื้อหน่อยครับ เราจะเอาไปซอยจุแล้วก็
ซอยจุโลนึง
ซอยจุโลนึง
ตับพร้อมเครื่องในพร้อมบ่สิเอาผสมมาเลยโล
โอเคผสมกันเลยครับเอาเนื้อไปย่างน้ำบ่ล่ะ
มันมีหลายอยู่
บ่อ๋อเนื้อไหลโอเค
เอาจุแหละ
เอาจุเนาะ เสร็จผมละครับคราวนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้พี่สิงห์ อันนี้ของพี่สิงห์ครับ พี่สิงห์ก็บอกให้ซื้อมาให้กินเลย อันนี้ขายแยกป่ะครับเรื่องใดนี่
ไม่ค่ะพี่ให้ฟรีค่ะ
โอ้
เอาได้เยอะๆเลยนะ
ได้ไปเอาไปเดี๋ยว
เอาได้เยอะๆเลยนะ ไม่พอพี่ให้อีกเดี๋ยวเลือดอ่ะ
เอาอะไรวะบอก
ยัง
กะเกรงใจแล้วนี่เราให้ก็ได้ เว้ยไม่ได้
ฮะ
นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้เราจีให้ดอก
ไม่พอเอาอีกนะ
ผมขอสักสาม
ได้ได้
สักสองสามถุงครับ
ได้
สามถุงสามถุงก็ได้
ฟรีเนาะฟรีขอบคุณมากครับ
เซต คุณจะหายงอนให้ผม แล้วคุณก็จะเป็นห่วงผมมาก
คุณจะเอาหมู
เลือดไม่พอนะพี่ให้สาม
ทุบใส่ห่วงสิบ่
อะไรนะครับ
พี่ให้สามถุง
โอ้ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมจะมาใส่หัวตัวเองแล้วพอดีว่าผมจะเอาไปง้อแฟน
เอาเลือดง้อแฟน
เอาเรื่องง้อแฟนว้าว
ที่ไหน
อันนี้ก็ง้อธรรมดาแหละแต่ว่าอยากจะทำให้เขาดูที่ว่าถ้าเราหัวแตกเนี่ยแล้วเรา
มาครับ
งั้นพี่ว่าเอาขวดใหญ่ไปดีกว่าไหม
เป็นแผลเนี่ย ฮะ
เอาขวดใหญ่เลยไหม
โอ้ ไป
เอ้าบจ่ายเงิน
จ่ายเงินไปก่อน
เท่าไหร่ครับพี่
300ค่ะ
เหลือ150ได้ไหม
โอ้กระตอครับโคตร
เอาพี่ลดให้จริงๆกันเนี่ย
โอ้โห
เอาพี่ลดให้พี่ลดให้พี่ลดให้พี่เซนเตอร์ร้านพี่เลยพี่ลดให้
โอ้ผมเกรงใจสักร้อยไป
อัน
นั่นน่ะ
อายุกันนะ อายุกันนะ
150ยังไปยืมเงิน
นี่ วาอยู่กับเงินกูอยู่ใส่อยู่นี่
เอาพี่ลดให้จริง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ แค่เลือดฟรีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอให้เงินฟรีขอบคุณ
ครับ
คนสวยๆแบบนี้ต้องเอาราคาเต็ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันครับพี่ครับไปแล้วนะบาย
ครับขอบคุณครับเฮงๆครับ
ตอนนี้เราก็นะครับผมมาจัดสถานที่นะครับผมสถานที่ที่จะเซอร์ไพรส์พี่ปายนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะครับผมจะสำเร็จหรือไม่นะครับผมเรามารอติดตามนะครับผมว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับผมไป
ตอนนี้ผมมาถึงออฟฟิศแล้วตอนนี้ปายอยู่บ้านทุกคนก็ทำงานปกติเราไม่บอก จะมีแจ็คกี้แล้วก็ตากล้องหลายๆคนรู้นะครับนี่มีเลือดผมซื้อเลือดมา3ถุงแล้วก็เนื้อมาซอยจุเก็บไว้ แต่ว่าฝากแจ็คกี้หน่อยนะ <laughs> เผื่อเขาเอาเลือดพี่ไปกินหมด
ถามอยู่มั้ง
บัวถามมันเป็นหอยสิงมันเป็นหอยสิง นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะไปเตรียมอะไรหลายอย่างโอเคเจอกัน
ครับ
ตอนนี้ เรามาถึงแล้วนะครับนี่ ก็เลยให้ออฟไปกับไปเพื่อที่เขาจะไม่รู้
ทำท่าถ่ายรูป ทำท่าถ่ายรูป
ทำท่าไป
ทำท่าไป
ครับไม่รู้เดี๋ยวเสร็จ
ปิดไฟจะเปิดไฟอยู่เลย โอเคไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปแกล้งพี่ปายกัน สวัสดีครับตอนนี้ ก็มาถึงภารกิจที่เราต้องห่อเลือดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ให้ พี่นุกไปเปลี่ยนชุดอยู่นะครับทุกคน ฝากติดตามนะครับเราจะทำการห่อเลือดกันนะครับ
ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชุดแล้ว แต่ผมจะมาจำลองว่าผมมาออกผมบอกเขาว่าผมออกกำลังกายแล้วผมบอกเขาว่าพี่สิงห์เรียก เขานั่งรอพี่สิงห์อยู่ทีนี้ผมจะบอกผมจะประมาณว่าผมมาออกกำลังกายแล้วเครื่องนี้เราก็จะเปิดไว้เนาะเปิดไว้เลย
ใช่
แล้วให้เขาแล้วบอกว่าล้มลงหัวชนตรงนี้หัวได้แตก เราเลย ตอนนี้กำลังรออยู่ โอเค
เตรียมพร้อมแล้ว
ผม
สู้ๆ ครับ ตอนนี้หา ลูกโป่งไม่เห็นนะครับถึงเวลาแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นเลยนะครับ ต้องถามคนเลย
เห็นลูกโป่งนอก
ห้องเสือสามเสือเหรอ ตอนนี้ไม่เห็นนะครับทุกคนเราจะทำยังไงดี
ตอนนี้เราทำลูกโป่ง เราจะเป่าแคนยังไง เราเป็นดีดกีตาร์ง้อไปเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ
ไอ้โต้เรียกพี่ปายให้หน่อย
พี่ปายครับ
เออเป็นไง TikTok นั่งดู โดนบล็อกป่ะ
บล็อก
บล็อกถาวรเลย
ครับ
แล้วที่ส่งมาคืออะไร
คุณอาริยา
อาริยาคือใคร
คือคน
คนดูแล
ใช่ครับ
แล้วใครเป็นคนส่งให้ไปทำไมรู้ว่าเขาเป็นคนดูแล
ก็ไม่รู้เหมือนตอนนั้นไปประสานเขาเรื่องตอนที่มันจะไลฟ์สดนะครับที่มันไลฟ์สดไม่ได้
เอาเหรอ
ก็ทักไปบอกคนนี้เขาก็
แล้วใครเป็นคนบอกให้ไปติดต่อคนนี้ ทีแรก
ตอนนั้นนุกให้ถามไปทางเพจแล้วก็ให้แอดไลน์คนนี้มา
อ๋อมันมีเพจ Thailand TikTok Thailand อย่างเงี้ยเหรอ
ครับใช่
แสดงว่ามันให้เราเอาบริษัทไปยืนยันถึงจะปลดได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ลองติดต่อเขาดู แล้วก็เรื่องไอ้กับไอ้นุกอ่ะแฟนคลับเริ่มจะแบบ ที่อยากให้คุยกันป่ะ มันแฟนคลับเขาก็ด่ามาอะไร อ๋อชิบหายมันจะเล่นคอนเสิร์ตลงดูนี่อย่างวะ
เอารถสักคันดิถอยออกมาก่อนรถคันไหนอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นวางยูทูบเบอร์ไหนใครไหนมาดู ใคร มาเร็ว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 
เอามา
ไปเอารถ
ฉันลามคนดีจะมีแต่ดาวมา
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ
เราขอเป็นแค่เรื่องดี ต่อกัน ก็ใจว่ารักคนดีไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ ว่าพอแล้วก็น้องไม่ต้องมาตอกย้ำเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เอ้ย พูดความในใจนะครับรู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับ
ก็ จริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะมาขอโทษ แต่ว่าขอโทษเฉยๆมันไม่โอเคก็เลยอยากรู้ว่าในใจของปายอ่ะจะเป็นห่วงนุกบ้างไหม
เสียดเลยอ่ะ
แต่ยานเว้ยว่างเหลือเดิม
ก็ ขอโทษนะที่จอลูกโป่งใส่มือนั่นที่เป็นคนอยากเสียลูกโป่งกับขอโทษที่เฮ็ดมือนั่นเด้อ ขอโทษเด้อ
ของคุณจะมาบัง
ไม่เป็นไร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 แล้วนะ เขาไม่ได้เป็นไรนะเขาไม่ได้เป็นไรดู เขาหยอกเล่นใน
วิ่งเร็ววิ่งอย่างเร็วเลยไปอ่ะ วิ่งอย่างเร็วเลย
เอากุญแจรถคุณเชอมา
คนแรกเลยแหละ
ไป ขอโทษนะ
คืออะไร
ที่แกล้งวันนั้นอ่ะ
นี่ก็เลย
ไปยกโทษให้ลูกไหมยกโทษให้ลูกไหมไปยกโทษให้เราไหม
อยากกินลาบเลือดสีไม่เอาคนเดียว เจ้าตาเขียนเหรอ
ดีกันนะ
กินห่วงกันปันนี่
ดีกัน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 
สัมภาษณ์
รู้สึกยังไงครับผมพี่บายโอ้
กลัวมากเลยครับ
เออ
กูแบบเลือดเหมือนเลือดจริงครับเหมือนเลือด
เลือดจริง
เออ
จริง
เอาจริงเลือดจริงถือเอาจริงไปเขาไม่เคยเห็นผมเลือดตกยางออก
ครับ
ครับผม
จริงขนาดผมเจ็บท้องเขายังแบบนาล่า เขาย่านผมเขาอยากผมเป็นอย่างนี้สินะ
ผมก็ยานต้นเลือดอาบหัวมันนะ
เออ
กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวเขาเป็นอะไรอะไรมากกว่านี้ใช่ไหม
อ่า
นาเหลืองจริงๆด้วย
กลัว ถ้าเกิดหยอกกันไปหยอกกันมาผมเป็นลมทำไง
โอ้ยเป็นลมเลยเหรอ
กูกลัวไงเนี่ยเลือดอาบหัวเลย
ยิ้มได้แล้ว
แสดงว่าไปวิ่งเข้าไปเห็นอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
เห็นมันดิช็อกเลยอ่ะเมื่อกี้สั่นเลย
อ๋อ
กูจะยานเว้ย
เดี๋ยวเอาพาก้อนออกพาก้อนมาเร็วพา
เดี๋ยวพาวัดหัวไป
เออ
ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง
โอ
เอ้อ
ยเอาผาวัดหัว
ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับผมก็ที่เขาพูดตลอดแหละก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละครับผมแบบเนี้ย
โอ้ยบักแจ็คอยู่ไหนบัก
เดี๋ยว วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สิงห์ด้วยนะครับเพราะพี่สิงห์
ผู้ให้ความร่วมมือนะครับ
เดี๋ยว ไปดูคลิปนะพวกเรานั่งประชุมกันด้วยนะ
ไม่
เยอะเข้ามาเรื่อยๆแล้วทีนี้ วันนี้ที่พี่นัดทุกคนมาคุยกันคือพี่อยากให้นุ๊ก ง้อปาย แต่ว่าอาจจะทำคลิปเซอร์ไพรส์นิดนึงก็เลยเรียกเข้ามาประชุมงานกันนะครับ
อ่า
คือ FC ก็โทรมาทั้งกดดันพี่ทั้งอะไรน้องดีกันหรือยังพี่น้องหายกลัวกันหรือยังเอ้ยไม่ไหวแล้วต้องเรียกนุกขึ้นมาคุยแล้วนุกต้องตามคลิปขอโทษไปแล้วไอ้นี่ก็คิดแผนเลยเอ้ยพี่ขอโทษธรรมดามันไม่เซอร์ไพรส์พี่
ได้ นี่ครับ ครับ ใช่
ผมอยากเห็นความรู้สึกเขาตอนที่ผม
ผมอยากเห็นความรู้สึกอยากเห็นหน้าตา
มีเลือดไหลอะไรเงี้ย มันก็เออซาดิสเนาะไอ้นี่ก็เลยเออเอาแล้วแต่มึง ก็
ไม่
เป็นไงเลือดไหลเป็นไง
เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เออ
ก็จริงๆแหละเพราะว่าตอนนุกไปงานกับปายอ่ะปายไม่เคยเห็นนุกเจ็บติดเป็นติดตายเจ็บปางตายนะขนาดแค่ปวดท้องเลยเขายังหนาลาเขาเป็นห่วงแล้วเขาเห็นเลือดขนาดเนี้ย
ตามจริงผมก็กำลังงงอยู่กับเหตุการณ์เนี้ยว่าไอ้ดัมเบลจะไปฟาดหัวหรือเปล่าวะ
ใช่ไหม
อะไรผมก็งงๆโอ้เลือดแทบเลย
โอ้ โห
เลือดวัวเลือดวัว
เลือดวัวครับ
ถ้าเราเสียสละเสื้อตัวนี้เลยนะ
เอาเดี๋ยวยัง
ปิดคลิปนะครับ
นี่
ไม่รู้เลยว่าไปให้อภัยนกยัง
ผม พี่ให้เอาไปหรือเปล่า
ก็ไม่ได้โกรธครับ
อ่า
เอาให้เขาพูดให้จบกันสิ
เอ้าไม่อะไรนะ ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้โกรธ
เปื้อนฟรีเลยกู
เพื่อนดีเลยกู ก็ไม่ได้โกรธเนาะก็
ไม่ได้โกรธอะไรกัน
พี่ FC ก็สบายใจได้
ก็ งอนก็งอนนิดนึงแหละแต่ว่าเขาก็หายงอนแล้วแหละ
เนาะ
จะทำขนาดนี้ไม่หายงอนได้ไง
ย่านมัน
แต่ก็ขอบคุณจริงๆที่พี่ที่เป็นห่วงเรา
ลองใส่แค่นี้เนี่ยแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าห้องไอ้ออฟอะตอนคืน
ทุ่มเทมากสุดยอด
อันนี้ผมไปบอกเลยว่าผมทำเพื่อพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับ
สุดยอดมากเลยครับเป็นการรวมทีมดีมาก
จริงๆ แล้ว เป็นการลงทีมของนุ๊กของพี่สิงห์ของออฟของมาร์คของแซด
ทุกคนเลย
พี่ป๊อป
ครับ
โอมพี่แก๊ปเตะทุกคนเลยครับผม
ทุกคนเลยนะครับผมทุกคนเลยนะครับ
แต่พี่ไปแล้วครับ
นี่ครับนอกจากเขาจะหายงอนผมแล้ว ทุกคนยังได้เห็นปฏิกิริยาที่เขาเป็นห่วงผมด้วย
สบาย
ยกเลิก
ว่าเลิก แยก
1 2 3 8
รถที่เตรียมมาเมื่อกี้อยู่ไหน
รถอะไร
กูเจออยู่ไหน
รถที่เตรียมมาเอารีบพาไปสิ รีบพาไป
ไปไหน
ไปอาบน้ำไป
1 2 3 8
ว่ายุเรียกไปสัมภาษณ์ยังไงอัดคลิปวิดีโอ เอาไป
มาหน่อย